ค่า ซี ดี โฟร์ มันต่ำมาก มันมีโอกาสที่จะไปได้ทุกเมื่อ เริ่มเบื่ออาหารทานอาหารไม่ได้ มีเชื้อราขึ้นในช่องปาก ปอดเริ่มอักเสบ ไอเยอะ ไอเรื้อรัง มีเสมหะ
ค่อนข้างจะแย่แล้วครับ ถ้าไม่รีบดูแลก็อาจจะมีโอกาสเสียชีวิตได้
ประมาณพฤษภาหกศูนย์นะคะ ป่วยบ่อย จนสุดท้ายคุณหมอบอกให้ลองตรวจดู แล้วมันก็เจอจริงๆ
ตอนนั้นคุณหมอประเมินว่ายังไงบ้างพี่ ตอนเขาเห็น ซี ดี โฟร์ สาม เนี่ย
บอกแค่ว่าทานยาต้านให้ตรงเวลา แล้วก็คุณจะต้องทานไปตลอดชีวิต เราฟังแล้วก็มันบั่นทอนจิตใจเนาะ เริ่มเบื่ออาหารทานอาหารไม่ได้ มีเชื้อราขึ้นในช่องปาก แรกก็แบบเวียนหัวทำอะไรไม่ได้เลยอะ ปอดเริ่มอักเสบ ไอเยอะ ไอเรื้อรัง มีเสมหะ
แล้ว ซี ดี โฟร์ สาม นี่ต่ำมากๆแล้วนะฮะ ค่อนข้างจะแย่แล้วครับ ถ้าไม่รีบดูแลก็อาจจะมีโอกาสเสียชีวิตได้
สามีพี่เขาว่าไงบ้างครับ
เขาก็ให้กำลังใจค่ะ ว่าบอกไม่เป็นไร ลูกๆไม่ทราบค่ะ
ก็รู้แค่ว่าคุณแม่ป่วยบ่อย คุณแม่เป็นโรคนู้นนั้นนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ห่วงลูก ตอนนั้นคิดว่าแบบห่วงลูก search อินเทอร์เน็ตเจอเอง เห็นในคลิปที่เขาแบบอาการย่ำแย่ แล้วเขาทานแล้วแบบเขาดีขึ้น พอดูแล้วค่า ซี ดี โฟร์ มันต่ำมาก มันมีโอกาสที่จะไปได้ทุกเมื่อ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานเลย ไอเยอะๆแบบนอนไม่ได้เลยก็หายไป เริ่มทานข้าวได้ ดูแล้วผิวพรรณสดใสขึ้น ไปตรวจอีกรอบนึงเมษาหกหนึ่งเลยนะคะ ค่า ซี ดี โฟร์ ขึ้นมาละ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซลล์
แล้วก็หลังจากนั้นพี่ไปตรวจอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
ตอน เดือนพฤษภา
ขึ้นอีกค่ะ สองร้อยสิบเอ็ด เซลล์
อืม viral load ก็เหลือต่ำกว่า สี่สิบ
ใช่ค่ะ แต่นี้แบบโอ้ก็ดีใจโคตรดีใจเลย แต่รู้สึกว่าแบบร่างกายนี่แบบแข็งแรงเหมือนปกติเหมือนคนทั่วไป คือป่วยนิดๆหน่อยๆไม่เคยเป็นเลยค่ะ
มีผู้ป่วยคนอื่นกำลังดูเทปนี้อยู่ครับพี่ พี่อยากบอกอะไรเขาบ้าง
อืม อยากจะให้กำลังใจเขาแบบให้สู้ค่ะ ล้มแล้วมันก็ยังลุกได้อยู่ค่ะ อย่าอย่าเพิ่งท้อ ให้สู้ต่อค่ะ คิดถึงคนที่เรารักไว้ค่ะ มันจะได้มีแรง จะได้มีกำลังใจ ที่สำคัญก็คือให้กำลังใจตัวเองเยอะๆด้วยค่ะ การให้ชีวิตใหม่เลยค่ะ คือคิดว่าแบบมันคงไม่มีแล้ว ถ้าถ้าไม่ได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ถึงณวันนี้สามปีนี้คงไม่รอดแล้วอะ
อืม
คิดว่าคงไม่รอดละ
กำลังใจสู้ๆนะ ผมก็ขอบคุณจอยนะ ที่ดูแลตัวเองจนกระทั่งมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ